天天学汉语回来了，你想我吗？
สวัสดีค่ะ พวกเราเรียนจีนให้ได้จีนกลับมาแล้วนะคะ มีใครคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย
我叫沈连英。
我叫王一晨。
ช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าฝนจะตกบ่อยมากเลย ทุกคนรู้กันไหมคะว่าคำศัพท์ภาษาจีนคำว่าฝนตกพูดว่าอะไร อี้เฉิน อี้เฉินรู้ไหมคะ
พี่เฉินก็ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ มันพูดว่ายังไงคะพี่เหมยอิง
คำว่าฝนตกในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าเซี่ยหยู่เซี่ยหยู่ไหนน้องๆทุกคนลองพูดให้พี่ฟังได้ไหมคะ ยังไม่ค่อยได้ยินเลยพูดดังกว่านี้ได้ไหมคะเจินต้านเสียงดังสุดยอดไปเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ今天会下会下雨วันนี้ฝนน่าจะตกนะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมากเลย อี้เฉิน อี้เฉินโดนฝนไหมคะ
โดนเต็มๆเลยค่ะ มาวันนี้อี้เฉินรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบายเลยค่ะเหมือนเป็นหวัดเลยค่ะ น้องๆรู้ไหมคะ เป็นหวัดภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ พี่เหมยอิงรู้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ พูดว่ายังไงเหรอคะพี่อี้เฉิน
ก่านเมาแปลว่าเป็นหวัดค่ะ ทุกคนพูดตามอี้เฉินนะคะ ก่านเมา อี้เฉินไม่ได้ยินเลยค่ะ ก่านเมาพูดดังๆนะคะ ก่านเมาแปลว่าเป็นหวัดนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ我感冒了ฉันเป็นหวัดแล้วค่ะ
ถ้าอยากจะติดตามพวกเราสามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ พี พี ที เทียนเทียนเสียฮั่นหยู่เรียนจีนยังไงให้ได้จีน และสัปดาห์หน้าจะเป็นคำว่าอะไร อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ 再见再见。